บ้านป่าดู่หมู่ที่ 8 ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ไปไหนอ่ะทำ
ตั้งเลย เอาตั้งลงรถ
มันมีรออยู่ดอกพอแล้วพอแล้ว
กิน3คนหมู2โล
เดี๋ยวติงตองน้ำ
ได้ไหมครับโอ้โหทีวีบ้าง
เดี๋ยวคนเขาจะมาเยอะเกินเดี๋ยวทำไม่ทันอีก <laughs> ตาเลยนะ ไปนอนสูงแท้ยี่หล่าก็บ่ง่อยต้นมะขาม นี่ทำเพื่อพี่แล้วนะเนี่ย ข้าวเจ้ามีหรือเปล่าไม่ได้สั่งไป
เลยข้าวเหนียวนะ
พอแล้วว่าง
ว่าเรื่องก็ไปบ้านไม่ได้เลยนี่ลงมันป่าไปบ้านมันแล้ว เที่ยงบางช่อง เที่ยง
นี่มันเป็นน้ำมันลง อันนี้มันเป็นนอนอาบน้ำมันก็เดี๋ยวอาบมา
มาแล้วครับบ้านจ่อยจุกจิกนี่ มียอดมะขามอ่อนพี่ ต้มใส่อะไรเนี่ย
บ้านอยู่หน้าวัดเลย
เดี๋ยววัดเลยวันนี้ เดี๋ยว
บ้านอยู่หน้าวัดเลย
นี่บรรณวัดเดี๋ยวไปคอหวยได้ไหม บ้านป่าดู่หมู่ที่ 8 ตำบลคำแคนมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นเนี่ย บ้านป่าดู่หมู่ที่ 8 ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ถึงแล้วยาย
โอ้น้ำมันก็พี่
นี่พ่อนี่คุยกับพ่อก่อนเอา
สวัสดี
เอาพ่อคุย แม่จอย
ฮะ
พาไปตลาดนัดก่อน
ไปตลาดนัดเท่า
เอาไว้อีแจ๊กก่อนตะหน่อย
นะ
พาไปตลาดนัดก่อน
ป้าก็อยู่ร้อยเอ็ด
เตรียมพร้อมมาลุยได้เนี่ยเตรียมมาลุยได้เนี่ย
พ่อไม่มาคุยเลยจอยคุยจังเห็น
<laughs>
พอคุยได้ตัวหนูตกแล้ว ที่ห้องนี้
พ่อไม่ค่อยคุยเลยจอยคุยเก่งใช่ไหม
จ้าเอ๋
ว่าพ่อไม่ค่อยคุยเลยจอยคุยเก่งใช่ไหมเลย
มันอยากไปวุ่น
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ ฮะ โอ้แพงรถใหญ่เนี่ยรถแจ็ค
สู้รถ
บ่ได้จังดอกเด้อมายามมาเล่นน้ำเด้อ ห่วงของห่วงของ
เรื่องของมัน
อยากให้เด็กของอยากจะของ
อืม
ไปดมเด็กของ
แค่นี้ก่อนนะเอาของลุงก่อน
นัก
ลุง
ใจเย็น
เออ
เดี๋ยวของลุงก่อน
มาถ่ายทำให้ดูหน่อย เอาพี่
พี่หลวงผมเอาไว้ดอกเดี๋ยว เอาไปข้างไปก่อน
ไปไหนอ่ะทำ
ตั้งเลย เอาตั้งลงรถ
มันมีรออยู่ดอก เอาไปไปทางไหนคุณบอก เมื่อไหร่ว่าได้กินพระเจ้า
โอ้ ไม่อยากเอาเลยวะ
ขี้ตม
อะไรมาหาหมูอยู่นะ
มาหาหมูอย่างเดียวกับปลาครับพี่ไม่ได้ต้ม
ว่าจะพาไหม พี่หลวงย่างปลาเจ้าบ้านเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พ่อใหญ่
มารถเจ้า
พ่อใหญ่เบรกดี
ไป พี่ ลงด่วนเลย
พ่อใหญ่เบรกหัว โอ้ยพ่อใหญ่เกือบน้องพระเจ้าหันเจ้าเบรกบ่ดี มันกินบ้านจอยจุกจิกครับอำเภอมัญจาคีรี ตลาดนัดตอนแรกตอนนี้เวลา6 ทุ่ม เอ้ย6 โมงแรง50แล้วครับทุ่มหนึ่งเลย น่าก็จะไหวเรือหมู เออเนื้อหมูเนื้อหมู
ไปลาบก็มีได้
ไปลาบ
หมูหมู
ย่างหรือยัง
สด
ตอนเนี้ย
มาย่ำนี่ ย่ำไหวแล้ว
เออ ตลาดไหวเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยเนี่ย
เป็นมันบ่
เอาติดเนี่ย
เท่าไหร่
โลเท่าไหร่กิน3 คนหมู2 โลเนี่ย
กินหมูได้อย่างเดียวพี่นะปลามีวะเนี่ย ไปหาปลาดิ พี่เอาป่ะ ไม่ได้ตังค์มาด้วยนี่ มีหม่ำพ่อหม่ำก็มี พี่ต้องหม่ำเนื้อนี่พี่กินไม่ได้หรอก พี่คลำอยู่ นี่พี่น้องพัก
สแกนพนะเฮ็ดว่าเป็น
มันสแกน นี่ครับตลาดแรงๆครับ
อันนี้เลย
เก็บไปแล้วดีนะมาท่านหมู
ผมมาเลือกซื้อก่อนจ้า
นั่นมีหอดขนมมัน
นี่
ดักไก่ก็มี โดนัท
ไก่ย่างหาดใหญ่
ไก่พี่
เด้ไก่ย่างหาดใหญ่
นั่นนี่ไก่ย่างหาดใหญ่
ขโมยแค้นคักๆนี่เดียว
ไป
หาดใจจังได้สิมาหอดพี่
นี่ย่ำนี่ย่ำ
กินได้ไหมพี่หลวง
ยำแหนมเลย แหนมหมู
ยำค่ะ
แหนมหมู
แหนมหมู
พอดีไม่มีแหนมค่ะแต่ว่า
พี่ก็
เอาชุด
เอาชุดหนึ่งค่ะ
กินได้อยู่มั้ง
เออกินได้
กินได้อยู่
ชุดเท่าไหร่เนาะ
มี35กับ50จ้ะ
เอา50เลย
ได้ค่ะของพี่จะซื้อเท่าไหร่คะ
ยำอะไรพี่ยำหมู
ยำหนังหมู
ค่ะพอดีหอมหมดนะคะ
จ้ะ
ต้นหอมหมด
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ใส่หมูเยอะ
ใส่หนังหมูเยอะ
ต้นหอมหมดแถมบักพริกดิ
เอาไหมคะ
ๆแถมบักพริกหลายๆกัน
ทีวีนะ
เดี๋ยวออกทีวีช่อง7:30นะพี่
ช่องไหนนะคะ
ช่อง7:30
บ่จริงต้องออกบ่เป็น
เดี๋ยวออกติงตองน้ำ
ได้ไหมครับออกทีวีบ้าง
เดี๋ยวคนเขาจะมาเยอะเกินแล้วทำไม่ทันอีก นี่ยำแหนมยำแหนมนี่สดมากเลยเนี่ยใบ
อันนี้เพิ่นไว้ให้กินกับตัวหากินกับเด้เนี่ยเฮ้ย
นี่มันพลาสติกล้อม
โอ้หากินกับ
กินด้วย
แกเอาไปอ่อยนั่นได้เลย เอา
ชมบรรยากาศมาถ่ายในเด้อ
ถ่ายหน้าอเมริกาหน่อยแล้วผมใจมานี่
อันนี้
อยู่ไสล่ะ
อยู่ไสอะไรตลาดยังเนี่ย
ตลาดคำแคนค่ะ
คำแคนบ่
ย่ำแซ่บเรียกแขนศอก
เรียกนิ้วเรียกศอกกันบ่
เพราะมันหักลง
ถ่ายสาวด้วย
นู่น
สาวน้อย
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 สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่เมื่อยแล้ว
เลย เดี๋ยวไหม
ดีไว้ถือกล้องไม่ต้องจ่ายตังค์
ก่อนครับ
บ่แม่งดอกบ้านเจ้าเจ้ารับผิดชอบบ้านข่อยข่อยรับผิดชอบอาหารเออเอา
ไป
เอาหมูไปเยอะๆใส่ตู้ไปด้วย นอนข้างบนในหลังคาเลยนะ
ปากลงท้องได้
ไปนอนสูงแท้ยี่หล่าคือบ่ง่อยต้นมะขามเลย แต่ว่าอย่ามาอยู่รถเพิ่นเด้อเพิ่นหาห่วงพี่ เฮ้ยหล่าเด้ออย่าให้เด้อหล่าเด้อ
กูบ่ได้ปูให้มึงนั่งในนี้นะ
<laughs> ทำอะไรกินพี่ซอยจุ ซอยจุ <laughs>
ทอดทอดทอด
ย่างทอดทอดเนาะ ต้องหมักกันนะพี่นะ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวอ่ะ
อืม
เอาไป
นั่นแหละ สักสองสาม
ลองว่าสองสามชิ้นยังได้เหรอพ่อท่าน
ว่าจะทุบเพชรไหมหมด
กินข้าวแล้วไหมครับเนี่ย กินข้าวยังครับ
ยัง
<laughs> อ๋อ พอดีเลย
บ้านเห็นบ้านตะเวนยักเทียดอก
ใส่ข้าวพี่น้องครับ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนู่น <laughs> นอนบ้านได้ครับเนี่ย นี่ทำเพื่อพี่เลยนะเนี่ย ข้าวเจ้ามีหรือเปล่าไม่ได้สั่งก่อน
ไม่ได้ข้าวเหนียวอะไร
กินก่อนเลยนะ
เยี่ยม
<laughs> กินเลยใช้ได้ไหม
กินเพื่ออยู่
ใส่ถังไว้ ว่ายังไง
ที่หัวมันบ่ได้เฮ็ดมัน
อ๋อ แซ่บ
ว่าวันก่อนนั้น
ว่าแล้วว่างมาหันละ
ว่านี่กันก็ป่าฝ่ายบ้านไม่นี่ก็นี่ลงมันป่าไปบ้านมันแล้ว เกี้ยงอยู่บางซ่องมันมีตัง อย่างเปียก น่าเป็นอย่างเปียก
มาก็เป็นหยัง
พี่ยังไม่เคยมาใช่ไหมมั่นใจ
จอยชวนมาตั้งแต่ไก่เขียวไก่เทพแล้วไม่ได้มา
ก็ดีๆเลยมาเที่ยว บ้านน้อง
ก็เลย
นุ่งมั่งพี่
มาบ้าน
มาหาบอกไหมได้ดีกระถาคุณเด้อมาเอาอยู่ นี่ดอก
มันกระหน่ำมันบ่ลง มันบ่ไปนอนอาบน้ำมันก็สิอาบบ่
ยาแปลนบ่ล่ะลูกเคยไม่พาเฮ็ดข้าวลูกเคยไม่ให้หน้า
แต่อยู่
ไปหยุดพักเกิดด้วยเหรอ ว่าแม่นบ่
ไม่มันตายหนึ่งมันตายเหรอ
เออเอาอยู่
เออ
ของอีหนึ่งยังคนมันยังจำได้
ว่าสิที่แรก มาพวกกันแวะพอไงจันก็สิคำบท
เอาแล้วไปเหรอกู
เดี๋ยวเราไปเด้อ
พากันอยู่นี่ดิ
เออวันเขาบ้าง ไม่ได้
ไปแล้ว
ชิมดูแซ่บบ่ ฝีมือผม
ไปว่าไม่ได้
ว่าก็ว่าแวะโอ้ต้องจืนคำบทบ่แวะดอก เบิ่งช่วงแล้ว
มาหัวเมื่อวานของเลยเนี่ย
ก็เมื่อวานเขาน้ำท่วมเขาเจ้าเพีย
ห้ามไป เอากิน
มามันเก่ง น้ำ ผู้ เทิงห้องมัน หมองเขาวัดเขาเจ้า
มันมาแต่ว่าขาวเปี้ยอยู่ตัว
ตะบู
มาทางนี้บ่ได้หรอก
น้ำมันเขาเปี้ยงมากปวดมาบ่อย
กดไปบ่
หมดแล้ว
มองว่า
บ่ขาดเลยเรื่อง
อืม
เขาเปี้ยเลย
กดไปวันแหตาน้ำหลายๆบ่
โอ้ติดได้หลายได้7 โลเข้าไป
เนี่ยมาเจ้า
ใส่ลวดรอบปีถือไหมนะ
อืม
รอบมันสูงเนาะ เป็นพันสองพัน มันเป็น
แม่น
โป่งมันเป็นแต่แปลนอยู่แค่นั้น
ดึงออก
เขาก็จะขึ้นสีโขก
เออครึ่งโค้งคิดไป
กินเยอะๆนะ
บ่ตีล่ะ
คือมา
เข้าไหม
มันก็สิได้อยู่แล้วพวกปลาขาวปลาดุกปลาหยังก็สิเข้าเบิดนั่นล่ะเพราะว่ามันขวางทางน้ำไว้เนาะ
มา อืม
คันจังว่าน้ำมาใหม่มันก็แม่น ลุงพูดว่าไปวนนั่นตาน้ำเมือนบ่
อืม
ญาติหลาย
ไม่ไป
บ่ใครไปหรอก
เป็นข้าหลาน
ว่าหลังเขาเลย
เอาลูกแทนเรามาให้เลี้ยงให้ลูกอีบาง
มีที่ป่า ยังน้อยอีบุญก็ได้ลูกตัว
เป็นหยัง
นี่รู้เรื่องนี้
ท้องแล้ว
อืม
ดูใจแลเดือนหรือ
อืม
มันนึงนอนแค่ พอได้ยอดสวงมึงมีแต่นอนเถอะ โอ้โหตุ้มบดประเด็น แม่ป้าเนี่ย แม่ป้านอนเลยนะ
ผมจะกินหมูกับปลานิลแค่นั้น
เอาไปกินไก่ก็ได้
หมอว่า ไก่นี่ปลาดุกเลยนี่ มาม่ามาม่ายังกินไม่ได้เลยมาม่า
มาม่าไข่ห้าม
แต่ว่าเป็นเก้านะ มันเป็นสิบ
อันนี้ละเออเป็น
ปลาลงปลาเหยงนี่กินไม่ได้
เป่ามานะ
ของมีเดีย
ของหมักของดองก็กินไม่ได้ เหล้าเบียร์ก็กินไม่ได้
พูดแล้วพูดราคากลับมาที่ กินได้4-5 มื้อ
ของชอบกินไม่ได้หมดเลย
กินไม่ได้ ไก่บ้านนะ
ห้ามหมดเลย
เพราะว่า ถังน้ำแข็งอยู่นี่มีแค่ถังกับซองด้วยเนาะ
นี่แม่ทั้งสวยใช่
ลองไปเบิ่งอยู่ป้าบ่เกียบที่เอาขันมันยามมันเจียนี่เจ้าอย่าเป็นปิกอัพก็ได้
อะไร
น้อยหนานะ ถ้าตอนมันเจียพี่อย่าเป็นปิกอัพก็ได้นี่ แต่บอกตาหน่อยขี่รถมัน
มันพอแล้ว
โอ้ก็ปลูกน้อยนากันเยอะแต่นี่
คือ
ปู
แม่ปลูกไว้ตามคันนาเฉยๆ ไอ้มันหยอดไว้เฉยๆหยอดเมล็ดมันไว้เฉยๆตัวกินมาตั้งแต่ผมยังไม่ไปกรุงเทพมันก็อยู่อย่างนั้นนอน
โตหมดแล้ว น้อยนานะ
ตามคันนาเนี่ย
ไม่กินเลย
มากินหรอกเขามึงเนี่ย มันกินตามนี้เลย นะ
เขาสองหัวมันเอาไม่กินอะไร มันบอกเพื่อนว่าให้มันกินมันไม่กินด้วยหันมันก็กินเบิร์ดไม้กี่ เดี๋ยวเนี่ยคราบเนี่ย
มากิน เขาใส่ของ
เออกันใต้เขาใต้เขามัน ไม่กินหวานไปนอน